พี่ครับสวัสดีครับ พอดีผมอยากกู้ตังค์ครับพี่ พอจะหาให้ผมได้ไหมครับ ผมอยากกู้ตังค์อะพี่ยังไงช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ หยุดหยุด จะเอาอะไรนะจะกู้ตังค์เหรอครับ ถามว่ากู้ได้ไหมมันกู้ได้นะ แต่บอกก่อนนะว่า มันเป็นดอกลอยนะ ดอกลอยก็คือ พันหนึ่งอ่ะวันละยี่สิบ จนกว่าเราจะคืนต้นเขาอ่ะ ก็คือต้องส่งดอกทุกวันวันละยี่สิบทุกวันทุกวัน จนกว่าจะมีเงินก้อนไปคืนเขา ไหวหรือเปล่า ถ้าไหวจะติดต่อให้ ต้องเข้าใจนะว่าผมเป็นคนกลางนะ ผมได้ไม่เท่าไหร่คือผมเก็บให้เขา ต้องเข้าใจก่อนนะครับ ก่อนจะกู้อ่ะ เดี๋ยวติดต่อให้ โอเคครับพี่ผมเข้าใจครับก็คือเราอะต้องจ่ายดอกจนกว่า แต่จะมีต้นไปคืนเขาใช่ไหม โอเคครับพี่ตรงนั้นผมไม่มีปัญหาก็คือทำตามกฎครับพี่ยอมรับทุกอย่างครับ ถ้ามีต้นเนี่ยคือผมจะจ่ายไปเรื่อยๆก่อน จนกว่าจะมีต้นไปคืน ก็คือดอกพันหนึ่งวันละยี่สิบเหมือนที่พี่บอกนะครับ ผมจนกว่าจะจ่ายต้นไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาพี่ช่วยหน่อยครับ
เอ้ยน้อง <coughs> ว่าไงอ่ะไม่เห็นจ่ายไปเลยเงินอ่ะ พี่ยังเก็บให้เขา เขาทักว่าเขาทักมาทวงตังค์นะเนี่ย ตอนแรกบอกไงว่าไม่มีปัญหาบอกว่าส่งไหวไม่ใช่เหรอ นี่ก็บอกไว้แล้วว่า ผมคนกลาง คุณส่งมาให้ผมเนี่ยเป็นระยะกี่เดือนแล้วมันหลายเดือนแล้วก็จริงแต่ผมเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ได้กับคุณนะ ผมก็เก็บให้เขาเหมือนกันผมก็กู้กู้มาผมก็ให้คุณ ก่อนอันนี้ก็บอกแล้วคุณไหวหรือเปล่าคุณบอกคุณไหว แล้วนี่ยังไงทำไมไม่ส่งมา ช่วยเห็นใจผมหน่อยผมคนกลาง ยังไงติดต่อกลับมาด้วยแล้วกันอย่างเงียบ ผมเดือดร้อน ดูสภาพผมเนี่ยโหไม่ได้ดีเลยผมก็ทำงานทุกๆวัน แล้วผมยังมานั่งหาเงินจ่ายแทนคุณมันไม่ใช่นะเว้ยแค่ว่า คุณเอาไปคุณเอาไปเป็นก้อนอ่ะก็ต้องคืนมาเป็นก้อน ก่อนหน้านี้ก็คุยกันแล้วว่ายังไงคุณบอกโอเคคุณไหวแล้ววันนี้คืออะไรอ่ะ ยังไงคุณก็หาให้เขาด้วยกัน ผมบอกคุณแล้ว เพราะไม่ใช่เงินผมผมคนกลาง ยังไงช่วยหน่อยแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ โหพี่รอก่อนได้ไหมครับผมก็จ่ายดอกพี่ไปตั้งเกินต้นเลยนะพี่ ผมว่าต้นมาเท่านี้เองนะพี่พี่จะเอาโหผมจ่ายมันไปหลายเดือนหลายปีแล้วเนี่ย จ่ายไปเป็นปีแล้วพี่มันเกินต้นหมดแล้วพี่ช่วยช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ ผมก็จ่ายพี่ไปแล้วพี่จะมาอะไรอ่ะโหผมจ่ายพี่ไปเท่าไหร่แล้ว ยังไงก็ช่วยผมหน่อยละกันพี่ ไม่ใช่ <coughs> จะให้ช่วยยังไง ถ้าเป็นเงินผมผมจะไม่ว่าเลยใช่ป่ะ นี่เงินคนอื่นเขา คุณจ่ายเป็นปีจ่ายไปเป็นเยอะแยะมันก็มันก็เรื่องของคุณ เพราะตอนเอาไปคุณเอาไปเป็นก้อนผมก็บอกแล้วแล้ววันนี้คุณจะมาให้ผมช่วยอะไรคุณเห็นคุณก็เห็นอยู่ว่าผม ผมพามันไม่ใช่เงินผม คุณจะมาอ้างแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย คุณเอาไปเป็นก้อนอ่ะคุณต้องไปคืนเขาเป็นก้อนเพราะก่อนอันนี้ก็คุยกันแล้ว ไม่รู้ว่าไงคุณคุณก็ไปคุยกับเจ้าของเงินเองแล้วกันผมพาคุณไปได้เพราะไม่ใช่เงินผม แล้วผมช่วยผมให้ผมช่วยคุณยังไง ทุกวันนี้ผมก็ลำบาก คุณต้องเข้าใจด้วยคือตามกฎนะครับ เอาของเขาไปเป็นก้อนแล้วคืนเขาเป็นก้อน โหคุณต้องออกร่วมชอบรับผิดชอบไม่ได้ด้วย ตอนแรกคุยกันแล้วคุณให้ผมช่วยอะไรคุณยังไง ผมไม่ได้ได้อะไรกับคุณเลย เออ ไม่รู้ว่าช่วยแก้ปัญหาแล้วกันผมก็เหนื่อยทุกวันนี้ โอ้โห สวัสดีครับ เมื่อกี้ก็ ผมก็ทำคลิปเล่นๆเป็นคลิปเกี่ยวกับ น่าจะเป็นชีวิตจริงนะครับเกี่ยวกับเงินเงินกู้นะครับ ต้องแนะนำก่อนนะครับว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันหนักครับ ก็คือถ้าไม่ถ้าไม่ลำบากจริงๆก็แนะนำอย่าไปเอานะครับ มันและถ้าเอาไปแล้วอ่ะมันก็ต้องทำตามกฎเขาอ่ะ เพราะบางคนเนี่ยที่เขาที่เขาทำอ่ะเขาเป็นคนกลางเขาก็ลำบากใจนะครับเขาก็เหนื่อย เอาไปแล้วต้องรับผิดชอบให้ได้นะครับ ผมเห็นเจอเยอะมากเอาไปแล้วอ้างนู่นอ้างนี่ นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ